สวัสดีครับ ช่องชานมคนนนท์เราวันนี้เรามารีวิวสินค้าที่เราได้ซื้อมาใหม่นะครับ เราเห็นว่ามีความจำเป็นต่อครอบครัวของเรานะครับ เราได้มีการแบ่งห้องของ โดยเฉพาะพื้นกระเบื้องหรือว่าพื้นปูนค่อนข้างเรียบเนี่ยเขาจะลื่นเขาจะไถไปได้เลยนะจากเราใช้มาสิบกว่าปีไอ้เจ้าตัวที่แล้วเนี่ยมันก็ยังคงสภาพแบบนี้นะมันยังไม่สึกมากเลยทั้งอยู่กับปูน ปูนที่เรียบบ้างปูนที่ไม่เรียบบ้างมันก็ยังโอเคอยู่นะแต่ผมว่าทำไมเขาถึงไม่ทำแบบที่มันหมุนไปหมุนมาเปลี่ยนตำแหน่งในการเข็นได้ทำแบบคงที่ แต่ สิบกว่าปีไอ้ตัวเก่าก็ยังใช้งานได้อยู่ ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับไม่น่าจะเป็นปัญหา ชิ้นแรกครับ อันต่อมา ตรงนี้ครับหยิบไปดีนะ หยิบไปดีจะมีอะไรหลายอย่างใบพัด
ทำไมมีสองอ่ะ
ใบพัดขนาดสิบหกนิ้ว แบบใส อันนี้เป็นรุ่นใหม่ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยเขาจะไม่มีโลหะ ไม่มีโลหะตรงนี้รุ่นเก่าไอ้เจ้าตัวตัวเก่ามันจะไม่มีเจ้าตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีโลหะอันเนี้ยเพื่อเป็นการเสริมแรงครับเสริมแรงไอ้เจ้าโลหะน่าจะแข็งแรงกว่าเขาก็เลยเพิ่มเข้ามาเท่าที่ผมถามนะแล้วดู แต่ว่า บางครับ บางกว่ารุ่นเก่าอ่ะอารมณ์ว่าบางกว่ารุ่นเก่าแล้วก็เบากว่ารุ่นเก่า บางกว่าแล้วก็เบากว่านะครับ เด็กๆหนูถอยไปขอโหลดเดี๋ยวหนูเผลอเหยียบของตรงนี้ ตรงนี้ เป็นถาดรอง นี่เป็นคู่มือ คู่มือในการใช้นะครับว่าวิธีการประกอบวิธีการใช้อ้าวมีรีโมทอ่ะ แต่แต่เราไม่ได้ซื้อรุ่นรีโมทแต่คู่มือนี้รวมรวมรุ่นรีโมทด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ซื้อแบบรุ่นรีโมท อืมเราไม่ได้ซื้อแบบรุ่นรีโมทมา
มันใส่รีโมทเสริมได้ปะ
แล้วใบรับประกันน่ะ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องหาใบรับประกันเราต้องส่งใบรับประกันในสำคัญ อันนี้เป็น ตะแกรงด้านหน้า ตะแกรงด้านหน้าเหมือน เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับอันเก่าแต่อันเก่านี่สีชมพูอันนี้สีสีเทา
คล้ายๆแต่
อ่าอันนี้ประกอบง่ายประกอบง่ายไม่เหมือนรุ่นเก่าอันนี้ประกอบง่ายขึ้นแล้วเขาคงจะแก้ไขวิธีการปัญหาของมัน แล้วหลังจากนี้เราก็หงายมันขึ้นมา แล้วก็ไขน็อต อ่าไขน็อต ง่ายขึ้นง่ายขึ้น
มีปัญหารูน็อตไม่เจอ
เห็นไหมเห็นรูไหม ไขตัวแรกแค่ประคองก่อนอย่าเพิ่งแน่น ไอ้ตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเก่าเนาะ
อืม
อันนี้ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเก่า
รุ่นเก่าด้านล่างเป็นไม้ปะเป็น
เป็นไม้อัด
ไม้อัด
เป็นไม่ใช่เป็นเหมือนกระดาษอัดกระดาษชั้นอ้อยอัด ขยับขยับให้ได้เข้าที่แล้วก็แน่นเลยเอาโอเคแน่ได้ที่แล้วไขแน่นเลย ผมว่าผู้หญิงก็น่าจะทำได้เนอะไม่ยากมาก เขาแก้ไขปัญหาเรื่องการใส่ใส่ฐานยากนะรุ่นที่แล้วใส่ฐานยากแค่นี้ก็เสร็จขั้นตอน
มันไม่ต้องมีอ๋อมันไม่ต้องมีรู
เสร็จขั้นตอนของฐานอ่าแค่นี้เดี๋ยวก็เสียบไปก็แกะเข้าช่องติดหัวนี่ออก นี่ เราก็ถอดสองส่วนนี้ออกครับ โอ้ยลืมไป เกลียวเกลียวมอเตอร์มันจะไม่เหมือนเกลียวของน็อตทั่วๆไปเกลียวของมอเตอร์อันนี้นะครับมันจะกลับด้านกันถ้าเราไขน็อตปกติเนี่ยไขเข้าไอ้นี่จะกลายเป็นไขออก จะไขสวนทางกัน แล้วก็ถอดส่วนนี้ อันนี้เกลียวปกติยกเว้นเกลียวตรงมอเตอร์เนี่ยตรงข้ามกันเอาฝาหลังมาอ่าฝาหลัง ฝาหลังมันจะมีรู มันจะมีรูเราต้องหารูมันให้เจอรูที่ใส่ นี่มันจะมีสลักอยู่นิดนึงนะครับสลักเห็นไหมเห็นไหมเห็นสลักไหม ทั้งวงลองลองถ่ายรอบทั้งวง ทั้งวงเขาจะกลมหมด เขาจะกลมหมดเขาจะมีอยู่มุมหนึ่งที่ที่เป็นเหมือนสลัก ให้เรารู้ว่านี่คือด้านด้านบน อ่าเอาเข้าล็อกนี้หลังจากนี้เราก็เอาไอ้เจ้าน็อตตัวใหญ่อันนี้นะใส่ไขเข้าไป เนี่ยไอ้ตัวนี้มันชอบกรอบครับต้องซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนเท่าที่ผมรู้นะรุ่นใหม่ๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยใช้ไปมอเตอร์เขาจะร้อนและไอ้เจ้าพลาสติกตัวนี้มันจะกรอบ แต่มีขายแต่มีขายตามร้านอุปกรณ์เจ้าพัดลมเนี่ยครับ แล้วก็ไขเข้าไป อ่าหลังจากนี้เราก็ประกอบ
ใบ
ใบพัดอ่า วิธีการใส่เราต้องดูแกนของมันที่มันมีสลักตรงนี้นะครับ แกนกับไอ้เจ้าตรงนี้ให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ พอเราเลให้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเราก็เอาเข้าหากัน ปึ๊บอันนี้มันใสมองเห็นง่ายมากเลยเนี่ย หลังจากนี้ก็ใส่ ตัวล็อก อันนี้เข้าอันนี้อ่าต้องเข้ากลับด้าน ปึ๊บ ใกล้เสร็จแล้ว เลมอน เลมอน หนูลากสายไฟออกมาให้หน่อยสิสายไฟที่มี โลสายไฟยาวๆเดี๋ยวลองทดลองเสียบปลั๊กไฟว่าจะหมุนไหม อันนี้ครับ จะมีเหมือนฟันกระต่าย ฟันกระต่ายอันนี้เอาอยู่ด้านบนสุดนะไอเนี่ยมันจะต้องไปคล้องกับไอ้เจ้าลวดด้านหลังเนี่ยอันที่อยู่ด้านบนบนนะครับด้านบนบนถ้ามันไม่ตรงแล้วขยับมาสักนิดนึงขยับซ้ายขยับขวาสักนิดนึงอันล็อกสองล็อกตัวล่างเนี่ยเธอ เราจะต้องคลายออกก่อนตัวล่าง คลายออกนะครับ อ่าประกอบเข้าไป เข้าล็อกหลังจากนี้ก็จับมันประกอบเข้าไปค่อยๆประกอบให้ครบทั้งวง แล้วก็ล็อกล็อกข้างล่าง เสร็จครับ ขั้นตอนการประกอบพัดลมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊ก ว่าจะแรงไหม อึ๊บ
โหพ่อไม่แรงเลยอ่ะ
เฮ้ยยังไม่เสร็จเลย
โหพ่อเหม็นแรงเลย
เบอร์ เบอร์หนึ่ง
เบอร์สองนะเบอร์สอง
เบอร์สองเหรอเบอร์สอง
ยิง
แรงไหมแรงกว่าตัวนั้นไหม อ๋อสายสายได้ใช้ได้พร้อมถ้าหยุดสาย
ไม่รู้ต้องเอามาให้ผมลองดูก่อนหนึ่งคืน
หยุดสายก็หยุด ลองเบอร์สาม
แรงกว่า
แรงไหม โอ้โหพัดลมผมพัดไอ้พัดผมเด็กๆปลิวเลยครับ อ่าแรงเดี๋ยวจะลองดูไอ้ตัวตัวนู้น สิบกว่าปี เดี๋ยวเด็กๆลองเทียบนะตัวไหนที่แรงกว่ากันสิบตัวนี้สิบกว่าปีกับ อ๋อปิดไม่ได้ใส่ไฟ งอก ทดลองเบอร์สาม แบบล็อกพร้อมยัง อันนี้เบอร์สาม จากนี้เบอร์สาม
ความสูงเท่ากันปะ
อันนี้แรงกว่า
อันนี้กับตัวนี้ อันไหนแรงกว่า
อันนี้
เด็กๆบอกว่าตัวใหม่แรงกว่าตัวเก่านี่เราว่าเราใช้มาสิบกว่าปีเรายังว่าแรงอยู่นะแต่ไอ้เจ้าตัวใหม่นี่แรงกว่าอีก แรงกว่าอีกอันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าความเสื่อมสภาพของมันนะสิบกว่าปี
ไม่แรง
เอาไงตัวนี้แรงกว่าเยอะเลยใช่ไหม มอน พ่อขอลองเปลี่ยนก่อนสักเดือนได้ไหม <laughs> ไม่อนุญาตอันนี้ตัวนี้เราซื้อให้ใบหม่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตัวต่อไปจะซื้อให้ต้นกล้าอีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวของต้นกล้าเมื่อตอนต้นกล้าเกิดใหม่ๆพออายุสิบเจ็ดปีซื้ออีกตัวหนึ่งส่วนใบหม่อนตอนนี้อายุสิบสี่ปีซื้อตัวแรกของเขา ซื้อฉลองครบรอบวันเกิดตอนอายุสิบห้าปีใบหม่อนอายุครบสิบห้าอายุ
อีก
อายุเท่าไหร่นะ สิบสี่ใบหม่อนอายุสิบสี่จำอายุลูกผิด
ต้องอีกสิบเจ็ดปีเจอกันอีกตัวหนึ่ง
อ่า อีกสิบเจ็ดปีเจอกันอีกตัวหนึ่งโอ้โหช่วงชีวิตคนหนึ่งซื้อพัดลมแค่ไม่กี่ตัวเองอะเนี่ย
ซื้อตั้งหลายตัว
ก็ฝากขอบคุณที่ติดตาม เพจของเรานะครับขอบคุณที่ติดตามเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆเราจะเอามาให้พวกเราได้ชมอีกนะครับวันนี้ก็เป็นการจบการรีวิวพัดลมนะครับ Mitsubishi ขนาดสิบหกนิ้วขอฝากขอเชียร์ขอเชียร์เลย Mitsubishi ใครจะเห็นยี่ห้ออื่นๆยังไงก็แล้วแต่นะครับอาจจะชื่นชอบอาจจะเห็นว่าราคาถูกกว่าราคาถูกกว่ายี่ห้ออื่นแต่ยี่ห้อนี้เขาจะแพงกว่าระดับสี่ถึงห้าร้อยแต่ขอเชียร์เลยว่าแพงกว่าคุ้มค่ากว่าแน่นอนผมใช้มาหลายแบบหลายรุ่นของ Mitsubishi แม้แต่ไอ้ยี่ห้อตัว H ก็ตามทีหรือว่ายี่ห้ออื่นๆไงผมก็ใช้มาเหมือนกันครับใช้มาเหมือนกันอันนั้นก็พังสูญสลายไปส่วนไอ้เจ้า Mitsubishi เนี่ยมันยังคงอยู่ถ้าเข้าไปดูในบ้านเนี่ยจะมี Mitsubishi ตัวตั้งพื้นตัวตั้งโต๊ะตัวเล็กตัวใหญ่มีตัวยืดคอได้อีกนะครับก็อายุการใช้งานมันระดับสิบปีทั้งนั้นนะครับระดับสิบปีทั้งนั้นอ่ะขอขอบคุณครับสวัสดี ก่อนปิดท้ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอดูพัดลม Mitsubishi ของเราอีกรุ่นนะครับอีกรุ่นที่เราอยู่ในบ้านเราตัวนี้ก็ซื้อมาใกล้ๆกับไอ้เจ้าซื้อไอ้เจ้าตัวคอยาวนู่นเนาะซื้อมาใกล้ๆกันแต่ตัวนี้คอหัก คอหักแต่มันก็ยังหมุนแรงชิวชิวชิวใช้ได้ครบทุกเบอร์แต่คอหักแต่มันส่ายได้นะครับแต่บางพอไปถึงบางจังหวะเนี่ยมันก็เลยหยุดกุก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 พอมันผ่านจากจุดนั้นมันก็ส่ายได้ต่อ แล้วขี้เกียจรำคาญเราก็เลยให้มันอยู่ในทรงไหนทรงนั้นเลย เดี๋ยวไปดูอันต่อไป นี่ก็เป็นพัดลม Mitsubishi ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะยี่ห้อ Mitsubishi ตัวเล็กของเรา อันนี้ก็สภาพ สิบกว่าปีเหมือนกัน สิบกว่าปี
กรอบว่าดูลาย
เอ่อพลาสติกกรอบเลยครับเออพลาสติกกรอบเฮ้ยไปขุดก็เป็นรอยหมดเลยยังใส่ได้อยู่เนี่ยอ่าเนี่ยพูดไปเล่นไหมนะครับ ยังทำงานได้ปกติอยู่นะแต่พลาสติกมันกรอบเออยังใส่ได้ เปิดนี่
มอเตอร์มอเตอร์ไม่เกี่ยวอะไรกับการที่มันจะแบบ
คืนนึงเปิดเกินหกชั่วโมงอะเนาะ
เสีย เออ
เออเกินเกินแน่นอนทุกวัน
ยิ่งไอไอตัวใหญ่ที่อยู่หน้าบ้าน
ใช้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ย
เปิดแทบเยอะ
ใช้ ใช้เยอะมากต่อวันต่อวันเนี่ยนะเออแล้วค่าไฟบ้านผมก็ไม่ได้เปลืองนะ ค่าไฟ บ้านผมไม่ได้ติดแอร์เสียค่าไฟประมาณสามร้อยบาท ค่าไฟบ้านเราประมาณสามร้อยบาท นะพัดลมเปิดหนึ่งตัวสองตัวอ่าเปิดสองตัวต่อต่อคืนนะครับเปิดพัดลมสองตัวค่าไฟก็ประมาณสามร้อยบาทมีเครื่องซักผ้าอีก มีข้าวของเครื่องใช้ระบบไฟฟ้าแล้วบ้านเราก็มีหลายอย่างนะ มีทีวีมีคอมพิวเตอร์มี อ่าชาร์จแบตโทรศัพท์ หลายอย่างค่าไฟบ้านเราก็สามร้อยกว่าบาท อ่าใครที่สนใจอยากซื้ออ่าพัดลมนะครับผมแนะนำนะครับ Mitsubishi อันนี้ผมพิสูจน์ด้วยตัวเองมาหลายรุ่นเลยทีเดียวหลายรุ่นเลยทีเดียว นะก็ยังยืนยันได้ว่าเกินสิบปี อายุการใช้งาน ดียืนยันได้นะครับอ่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผู้ที่ติดตามขอบคุณครับและนี่คือ ซาก ของพัดลมยี่ห้ออื่นๆอันนี้คือไม่ทำงานแล้วนะอย่าไปดูยี่ห้อเขา นะครับนี่นี่ยี่ห้ออื่นๆที่ไม่ใช่ ยี่ห้อที่เราคุ้นเคยนี่สภาพ จบแล้วครับ มันจบไปแล้ว อย่าไปดูยี่ห้อ นะครับ ยืนยันครับยืนยันอันนี้ น่าจะไม่เกินสามห้าสามถึงห้าปีไม่เกิน